ข่าวด่วนครับทุกคน เรียกได้ว่าดังไปพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับสำหรับคุณครูหมอนอิง ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เตรียมขึ้นแท่นเป็นนางเอกในเพลงใหม่ของแม่จินตลาพูนลาภและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อันนี้คือการเดาจากอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะว่าครูหมอนอิงเนี่ยจะได้รับบทนางเอกครับทุกคนจะเป็นใครไปได้ เพราะหนึ่งเลยคืออะไร ครูหมอนอิงเนี่ยเป็นนางเอก MV ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมสูงสุดในบทเพลงเป็นยังบุญนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้ดังมากๆในขณะนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครูหมอนอิงเป็นนางเอกนะครับ ตอนแรกครับทุกคนแฟนเพจแม่จินตลาเนี่ยบอกว่าน้องอิงฟ้านะครับจะได้เป็นนางเอกของอุ๋งอิง แล้วก็แม่จินอุ้มอิมก็รีบนำเสนอข่าวปุ๊บนะครับเรียกได้ว่าโซเชียลมันเร็วนะครับ หน้าแหกกันไปเลยทีเดียวสำหรับอุ้มอิมข่าวกระแส ลบคลิปเกือบไม่ทันนั่นเองกับทุกคนนะ ก็ คือเราเป็นคนที่แบบนะ ถ้าเห็นกระแสโซเชียลเราก็จะเป็นคนเร็วนิดนึงครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่จินก็ได้ออกมาแก้ไขข้อความนั้นแล้วนะครับ สรุปเลยคือครูหมอนอิง แล้วก็บอสโจนะครับ ร่วมแสดง MV เพลงนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหน่าติดตามมากๆนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรามารอรุ้นกันว่าครูหมอนอิงจะได้เป็นรับบทนางเอกหรือเปล่า เพราะว่าเพลงนี้เป็นนางเอกต้องอกหักนะ เพลงนี้นางเอกอกหักเราว่าครูหมอนอิงก็เหมาะสมนะครับทุกคนกับ บทนี้นะครับเนาะก็มารอติดตามเอาแล้วกันครับทุกคนซึ่งแม่จินตลาเนี่ยก็ได้โพสต์แคปชั่นบอกว่าป้าดบอสโจอุ๋งอิงนะครับแล้วก็มีพี่หมอนอิงนะครับร่วมแสดง MV ส่างบ่สมน้องฮักนะครับของแม่จินตลานั่นเองครับทุกคนนะก็เคาะมาแล้วว่ามีพี่หมอนอิงแน่นอนตอนนี้คือพระเอกยังไม่รู้ว่าเป็นใครนั่นเองครับทุกคนก็มารอติดตามกันแล้วกันสำหรับแม่จินตลาพูนลาภครับทุกคนนะปังมากมายจริงๆนะครับสำหรับแม่จินตลาพูนลาภ โพสต์ผิดชีวิตอุ้มอิ่มเปลี่ยน <laughs> ต้องบอกแบบนี้ ไม่ใช่ชีวิตแม่จินตลาเปลี่ยนนะโพสต์ผิดชีวิตอุ้มอิ่มเปลี่ยนอุ้มอิ่มนำเสนอข่าวปุ๊บโอ้โหคนเข้ามาดูเร็วมากๆนะครับลงไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงคนเนี่ยจะดูเข้ามาดูเป็นหมื่นแล้วสำหรับข่าวของน้องอิงฟ้ามิสแกรนด์ที่เหมือนกับว่าพิมพ์ผิดจะพิมพ์ว่าเป็นน้องหมอนอิงแต่พิมพ์ไปเป็นอิงฟ้านะครับ นะอุ้มอิ่มก็เกือบจะโดนทัวร์ลงไปก็แล้วกันนะครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความหวังดีเนาะก็อยากให้กระแสของน้องเนี่ยมาแรงมาเร็วนั่นเองสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับก็ สำหรับวันที่15นี้นะครับก็เหมือนกับเขาจะถ่ายทำ MV กันแล้วหรือเปล่าอันนี้เหมือนกับว่าแม่จินเคยได้ออกมาชี้แจงรอบนึงแล้วนะว่าวันที่15เนี่ยจะถ่ายทำ MV นะครับแล้วก็วันที่25ใช่ไหมครับ25กุมภาหรือเปล่าปล่อยเพลงนี้นะครับก็ถือว่าน่าติดตามมากๆนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับแล้วก็ดีใจด้วยเนาะกับคุณครูหมอนอิงก็ถือว่าดังไปพร้อมๆกับน้องแล้วแหละตอนนี้คือดังแบบ คือไปแสดง MV ของเพลงไหนเนี่ยเพลงนั้นก็ได้รับความสนใจเนาะยกตัวอย่างเลยเช่นเพลงล่าสุด ที่ครูหมอนอิงเนี่ยไปร่วมแสดงก็คือเป็นนางเอกเลยเป็นยังบุญนะครับภาพสวยแล้วก็เพลงดีนะครับก็ทำออกมาได้ดีกันเลยทีเดียวสำหรับคุณครูหมอนอิงของเรานั่นเองครับทุกคนนะก็สำหรับวันนี้เนาะ ทางค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยก็ปล่อยเพลงของพี่สุสายใยออกมา ตอนนี้8ในมาแรงแล้วนะครับก็มารอลุ้นกันเย็นนี้ว่าจะขึ้น1ในมาแรงสำเร็จหรือเปล่านะครับทุกคนก็ไปแชร์ไปเชียร์ไปชมกันนะครับต้องบอกว่า MV ดีมากภาพสวยแสงสวยมากนะครับสำหรับน้ำเพชรสตูดิโอนะครับน้องอุ้มอิมก็มองว่าเป็นอะไรที่ โห สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดต้องบอกว่าเป็นค่ายเล็กที่ พุ่งขึ้นมาแบบนะอยู่อันดับต้นๆของเมืองไทยได้อะด้วยคุณภาพนะครับด้วยคุณภาพของศิลปินเอง ด้วย production ต่างๆที่บอสโจได้ลงทุนเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำเพชรสตูดิโอเองนะครับแต่คิดว่าเพลงของอุ๋งอิงแล้วก็แม่จินน่าจะเป็นน้ำเพชรนะน่าจะเป็นใครไปไม่ได้โอ้น้ำเพชรแน่นอนเนาะเพราะว่าน้ำเพชรเนี่ยมาเผยเองเลยว่าวันที่15นะครับวันที่15กุมภานี้เริ่มถ่ายทำ MV นั่นเองครับทุกคนนะก็ หลายคนคงได้ฟังเสียงน้องร้องไปแล้วแบบสดๆนะสำหรับอุ๋งอิงนะครับก็เพราะพริ้งกันเลยทีเดียวนะครับเนาะกับบทกลอนลำที่มันคล้ายๆกับสารพันออกมานิดนึงอ่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นอุ๋งอิงแบบร้องแนวนี้เลยนะครับปกติถ้าเป็นกลอนลำก็จะแนวเอิ้นฮักนางเอกน้อยถูกไหมครับแล้วก็ แนวเพลงช้านะครับทีนี้อุ๋งอิงก็จะมาเป็นแบบ นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็น่าติดตามเหมือนกันครับกับผลงานเพลงนี้แล้วก็ผลงานเพลงอุ๋งอิงถือว่าจ่อคิวรอแบบเยอะมากๆเลยนะแฟนๆคือรอติดตามกันได้เลยนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะมีกับพี่กระต่ายพรรณนิภาเนาะเพราะว่าอาจารย์จินนี่ออกมาเผยแล้วว่า เพลงกับพี่กระต่ายพรรณนิภาเนี่ยจ่อคิวรอแล้วนะครับเพราะว่าด้วยกระแสความแรงของกระต่ายคือตอนนี้คือมาแรงด้วยคือมีกระแสแล้วก็อุ๋งอิงก็มีกระแสถ้าเอามาไฟร้อนๆเนี่ยมารวมกันก็น่าจะนะพุ่งนะครับเหมือนเพลงของพี่กระต่ายเนี่ย นะครับพรรณนิภาเนี่ยที่ปล่อยออกมาก็ตอนนี้ก็ใกล้จะทะลุ ล้านแล้วไหม กับเพลงเจ็บคักยูนะครับซึ่งก็มีแฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะครับคลองเพลงนี้เลยก็คือแบบไปคอมเมนต์ไปเชียร์กันเยอะมากๆนะครับนะก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้พี่กระต่ายพรรณนิภาด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ขอบคุณแม่จินตลาภูลาภด้วยนะครับที่แชร์ข่าวช่องอิ่มเนาะไม่ว่าอิ่มจะรายงานข่าวไหนไปแม่จินก็ ช่วยแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอให้เพลงนี้เนาะสร้างผสมนองฮักเนี่ยปังปัง ดังดังเปรี้ยงเปรี้ยงนะครับก็ถือว่าเป็นบทเพลงที่จากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เลยก็ว่าได้แล้วก็อาจารย์บิ๊กตั้งใจมากซึ่งฉีกไปเลยนะฉีกแนวจากที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เคยแต่งเอาไว้นะครับปกติเราจะเห็นแบบว่าเป็นเพลงแบบประหารเหนือประหารใช่ไหมครับแต่เพลงนี้เนี่ยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็เผยแล้วว่าเป็นท่อนที่แปลกออกไปครับพี่อุ้มอิ่มนะครับเป็นท่อนที่แบบแหวกออกไปเลยคือจะไม่ได้เห็นอุ๋งอิงในเวอร์ชั่นเดิมแน่นอนกับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่ก็จะเป็นแบบเวอร์ชันใหม่ เป็นอะไรใหม่ๆที่ให้พวกเราแฟนคลับนะครับได้ติดตามกันนั่นเองนะครับทุกคนก็มารอลุ้นรอติดตามกันอีกเช่นเคยเนาะสำหรับเพลงของผลงานของอุ๋งอิ๋งนะครับเชื่อว่าตอนนี้น้องก็แบบฝึกฝนตัวเองอย่างเต็มที่นั่นแหละครับทุกคนเนาะเวลาว่างอุ๋งอิ๋งก็จะแบบน้องใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อยู่เสมอเนาะไม่ว่าจะอยู่บนรถตู้แบบนี้เวลาไลฟ์สดอุ๋งอิ๋งก็จะร้องเพลงครับนั่นคือการฝึกฝนไปด้วยเนาะเวลาน้องร้องเพลงออกมาก็ทำให้แฟนคลับอะอย่างพวกเราที่เข้าไปดูก็มีความสุขนะครับ happy ไปด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้เพลงนี้ดังๆปังๆเนาะและอุ้มอิมคิดว่าแม่จินตลาฝากนิดนึงนะครับอยากให้ช่องแม่จินตลาทำซับภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่า ชาวต่างชาติน่าจะมาดูเยอะ นะครับก็ฝากทุกคนส่งถ้าใครดูคลิปนี้จนจบก็ส่งไปทางแฟนเพจแม่จินได้นะครับเผื่อเขาจะได้เอาไปนำแบบว่า ใส่เป็นซับภาษาอังกฤษด้วยนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าต่างชาติติดตามอุ๋งอิ๋งแบบแน่นหนาฝาครั่งนะครับแล้วก็รอ recap อยู่เผื่อเพลงนี้เนี่ยติดอันดับโลกนะครับไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ มีสิทธิ์เกิดขึ้นเสมอเนาะ คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะนะก็ส่งกำลังใจไปให้แม่จินตลาพูนลาภด้วยก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสเช่นเคยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็เช็คสภาพรถก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ